สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า เอ็น ซี โอ Men Expert มั่นใจหมดปัญหาสิว
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์เห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือ เอ็น ซี โอ นะฮะผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายแต่คุณผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า
อืม
advance มากๆเลยนะฮะสารสกัดไม่ต้องเยอะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะเหมือนผู้หญิงเพราะว่าผิวผู้ชายแต่ว่าการบำรุงเนี่ยมันเหนือกว่าประสิทธิภาพครีมของผู้หญิงเพราะว่าประสิทธิภาพของเขามีสารสกัดจากซากุระช่วยลดรอยรอยแดงรอยดำแล้วก็ช่วยทำให้สิวอักเสบเนี่ยยุบด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ อ่า อืม อ่า ค่ะ
นะฮะแล้วใครที่นอนน้อยพักผ่อนน้อยหน้ามันแล้วก็ใบหน้าคล้ำมีริ้วรอยแก่แล้วอยากจะดึงอายุกลับมาให้มันดูอ่อนเยาว์เหมือนอายุ
อืม
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะฮะ
ตัวนี้ทำได้ไหมแม่
มี เอ เอช เอ
ช่วยอะไรคะ
ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนและเป็นธรรมชาติถ้าเอ
อ่า
เอช เอ ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันจะแสบผิวแล้วก็จะยิบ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 แต่ว่าตัว
อืมอืม
เอ็น ซี โอ ตัวนี้นะคุณผู้ชมนะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าเขาใส่สารสกัดที่เขาเรียกว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยนะฮะทนทานต่อ
อ๋อ
เอ เอช เอ
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นไม่ยิบไม่ยับเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าใช้เพียงแค่ก่อนนอนเท่านั้นไม่ต้องไปใช้กลางวงกลางวันนะฮะใช้ก่อนนอน
ค่ะ ไม่ยุ่งยากเนาะ ค่ะ
ใช้ก่อนนอนทาก่อนนอนจบแค่นั้นนะตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าหน้ามันใสขึ้นหน้ามันสดขึ้นสิวมันยุบลงรอยดำมันหายไปริ้วรอยเล็กๆมันเลือนลง
อืม อ่า อืม
เอ็น ซี โอ เท่านั้นวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
รถขนาดนี้จัดเลยนะคะ ปกติ หนึ่ง กระปุกราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณรับ เอ็น ซี โอ ไปเลย สอง กระปุก แถมให้เลยนะคะ ครีมกันแดดอีก หนึ่ง กระปุก ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ
อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะต้องทำเสียงทุ้มๆหน่อย
ทำไมแม่
ด่วน
ค่ะ
ผมฌอน บูรณหิรัญ
ค่ะแม่
แล้วก็จำคัด
ค่ะ
โผล่แล้วแล้วก็จำคัดอัดคลิปเคลียร์ปมเงินบริจาค
กี่คัดเนี่ยแม่
หนังฮอลลีวูดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขา jump cut อยู่ประมาณสามสิบกว่า cut
อ่า ก็ปกติ
พอฌอน บูรณะหิรัญพูดสิบห้านาที jump cut ไปเกือบสองร้อย jump cut
โอ้โห ฮอลลีวูดก็สู้ไม่ได้นะ
ฮอลลีวูดต้องหลบเมื่อพบฌอน
ต้องหลบแล้ว
บูรณะหิรัญ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าอยู่ที่ไหน
อ่ายังไม่รู้นี่
ผมรู้สึกผิด
ค่ะ
รู้สึกผิดแต่ทำไมไม่ไม่เอาตังค์ให้ไฟป่า <laughs> แล้วเอาเอารายละเอียดเป็นยังไง
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเขาโผล่มาแล้วหลังจากที่หายไปประมาณสิบกว่าวัน
โผล่ใน Facebook ไม่ได้โผล่ตัวจริง
อ่า ใช่แล้วคือเขา
โผล่มาคราวนี้ทำหน้าหล่อทำหน้าสงสารสงสารปะ
แม่สงสารหรือเปล่าล่ะ
กูเห็นหน้าครั้งแรกกูก็รู้แล้ว
คือเขาเนี่ยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นการที่อัดคลิป
อ้าวไลฟ์สดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้โหทัวร์ลง
เดี๋ยวมันจะถล่มทลายใช่ไหมแม่
ทัวร์ลงสิไลฟ์ไลฟ์สดอ่ะ
เขาไลฟ์สดไม่ได้นะ
คำถามจะมีเป็นหมื่นคำถามเลยซึ่งฌอนจะตอบคำถามภาษาไทยไม่ได้เพราะว่าอ่านภาษาไทยไม่ออกนะฮะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเขามาพูดถึงความโปร่งใสในเรื่องของการเปิดรับบริจาคช่วยอาสาสมัครดับไฟป่าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่เป็นประเด็นอยู่ คือเขาเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเขาใจร้อน
ใจร้อน
เขารีบร้อนจริงๆ
เดือนหนึ่งใจร้อนคนอื่นเขาบริจาคกันแค่สิบห้าวันใจไม่เห็นร้อนเลย
คือเขาใจร้อนเพราะเขาเนี่ยตอนนั้นพอเกิดเรื่องขึ้นมาเขาเป็นห่วงคนที่เขาเนี่ยเอาเหมือนกับให้ความไว้ใจโดยเฉพาะเพื่อนๆเขาก็เลยรีบร้อนออกมาชี้แจงใน
ห่วงตัวเองก่อนไหมห่วงตัวเองก่อนไหม
Facebook นะคะ เลยไม่รอบคอบมากพอในการจัดการการบริจาคทั้งหมด
อืออือ อืออืออือ
เขาหละหลวมในการนำเสนอข้อมูลในชุดแรก
หลวมมานานแล้ว
อุ้ยตาย สื่อสารไปแต่ว่ายังรวบรวมข้อมูลไม่ครบถ้วนดีนะคะ
<laughs>
เขาก็เลยรีบออกมาไปหน่อย
เหรอคะ
ตอนนั้นไม่ได้อยู่บ้านด้วยไม่ทันเช็คให้รอบคอบ
เราไปอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
เอ่ออาจจะกำลังหาที่อะไรไปไหน
ขับรถไอแปด อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาก็เลยให้ทีมงานไปสรุปยอดเท่าที่มีใบเสร็จที่รวบรวมไว้แล้วก็ยืนยันได้ณเวลานั้นเนี่ยเขาก็เลยแจ้งไปในเพจว่ามียอดบริจาคอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าสาม บาท อันนี้คือตอนแรกที่เขาออกมาบอกเลยนะคะ
อืม อืม มันอืมอืมอืม
แต่ที่จริงเนี่ยเขาบอกว่ายอดนั้นคือยอดที่ได้ใช้ไป
อืม
โดยรวมจากใบเสร็จในขณะนั้น พอมาตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน เพราะว่ามียอดที่ใช้ไปตามใบเสร็จทั้งสิ้น เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามหก บาท และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงเวลาที่รับบริจาคทั้งสิ้นเป็นเงิน
อืม
หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะคะเขาบอกว่าทันทีที่ทราบว่ามีข้อมูลตกหล่นเนี่ยเลยคิดว่าควรมีหน่วยงานกลางที่เชื่อถือได้มาตรวจสอบ
อืม อืม ใครคะ เอฟ บี ไอ
ก็เขาก็ไม่บอกว่าเป็นใครอะแม่
เพราะหน่วยงานที่เชียงใหม่บอกว่าไม่เคยคุยกับเขา
อ๋ออ้าวหนังคนละม้วนเหรอ
หนังคนละม้วนหน่วยงานที่เชียงใหม่เขาบอกเขาไม่เคยไม่เคยติดต่อเขาไปเลยทั้งไฟป่าทั้งตำรวจตำรวจก็บอกติดต่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ ขนาดชาวบ้านเขาบอกยังไม่เคยเห็นคุณฌอนเลยอะ
ญาติผู้เสียชีวิตเอารูปไปขึ้นก็เขาบอกว่าไม่เคยได้รับเงิน
อ้าวเหรอ
หน่วยงานไหนคะ เอฟ บี ไอ
เอฟ บี ไอ
หรือไม่ก็ต้องเป็น ยู เอฟโอ
เอฟโออ่าหนูว่าแล้วต้องมานะ ยู เอฟ โอ เนี่ย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้แสดงหลักฐานทั้งหมดต่อเจ้าหน้าที่ในวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เคยได้รับ
เอ๊ะมันยังไงนะ
เจ้าหน้าที่บอกไม่เคยได้รับเจ้าหน้าที่เชียงใหม่บอกไม่เคยได้รับ
ค่ะ อ้าว เป็นเรื่องแล้วสิ ขนาดออกมาเคลียร์แล้วก็ยังไม่เคลียร์อยู่ดีนะแม่นะ
แล้วก็โทษโตโน่ด้วยใช่ไหมโยนขี้โตโน่อีก
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
บอกว่าโตโน่โอนเงินเข้าบัญชีผมก็เลยคิดว่าเออเราต้องโอนเงินเข้าบัญชีผมครับ
อ้าวเขาบอกงี้เหรอแม่
ใช่เขาไลฟ์สดไม่ใช่ไลฟ์สดในในที่เขาดูกันน่ะ
รอ
พี่โตโน่โอนเงินเข้ามาในบัญชีฉันผมก็เลยเปลี่ยนบัญชีดีกว่าเพราะว่าโตโน่โอนมาเยอะมาก
แล้วถ้าสมมติแม่เป็นโตโน่แม่จะรู้สึกยังไงเนี่ย
ฮะ
ถ้าแม่เป็นโตโน่แม่จะรู้สึกยังไงเนี่ย
สงสารโตโน่อะ
ตายแล้ว
โน่มันก็ช่วยคนน่ะมันก็อยากจะช่วยคนเชียงใหม่ที่เรื่องเกี่ยวกับไฟป่าถ้าฌอนบอกว่าเออผมจะเอาเงินของพี่เนี่ยนะครับไปช่วยโควิด
เออ
สิบเก้า ด้วยคิดว่าโน่จะโอนไหม โรบอกว่าเออรัฐบาลเขาก็ช่วยอยู่แล้วกูจะโอนทำไม
เออก็จริง ก็ถูกของแม่นะ
เออ
เออแต่ที่แน่ๆเนี่ย
รัฐบาลช่วยอยู่แล้ว
เออมันไม่เคลียร์นะ
อะ
มันไม่เคลียร์เพราะว่า
แล้วจำคัดไปเกือบสองร้อยคัดอะ
นี่ไงเลยมีคนตั้งคำถามว่าถ้าเกิดว่าอยากให้มันแบบว่าชัดเจนไปเลยเคลียร์ไปเลยเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยไหมเพราะว่ายังไงสำนักข่าวก็ไปหมดเลยอะ
ไม่กล้า อ่าฌอนคิดว่ามันไม่โอเคฌอนรักทุกคนฌอนรักทุกคน ฌอนรักทุกคน
ต้องต้องชูอย่างนี้ด้วยเหรอแม่
มีเงินอย่างเดียวโอนให้ฌอนไม่ได้ <laughs> ฌอนรักทุกคน
แล้วเขาเนี่ยเห็นแม่บอกว่าคือใน statement เนี่ยมีการโอนเข้าบัญชีตัวเองห้าแสนแล้วก็มีการไปจ่ายบัตรเครดิตห้าครั้งด้วยใช่ไหม
ในพวกเขาเรียกว่านักสืบ
อ่า
ในพันทิปอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาบอกว่าแล้วมันมีเงินอะไรอีกห้าหมื่นอ่ะโอนมากี่ครั้งอ่ะโอนออกไปอ่ะ
ค่ะ โอนออกไปจ่ายบัตรเครดิตเนี่ยเหรอแม่
คือเงินเนี่ยถ้าเป็นเงินบริจาคเนี่ยมันจะไปโอนโอนไปไหนคะเงินบริจาคมันต้องนิ่งค่ะ
มันก็ต้องให้กับมูลนิธิโดยตรง
แล้วถ้ามันสมมติว่ามันหยุดรับบริจาคแล้วอะไม่ใช่ทนายทนายอะไรนะ
รณรงค์
รณรงค์ยังโอนไปอีกสิบบาทได้เลยอะ
มันยังโอนได้อยู่อ่ะ
แล้วศิลวิทย์ยังโอนไปอีกร้อยหนึ่งได้เลยอะฌอนรักทุกคน
ก็เออ
ทุกคนเป็นเพื่อนของฌอนฌอนรักทุกคน ฌอนรักเมืองไทยฌอนอยากอยู่กับเมืองไทย
เขาจะยังอยู่ไหมแม่
อะไรนะครับ
เขาจะอยู่เมืองไทยต่อไปไหมอะ
ตอนนี้อยู่อ่าเมืองไทย
วังหิน
วางเห็น
ค่ะ
นะฮะฌอนรักทุกคน
ค่ะแม่
น่ากลัวมากนะคะหลายคนอาจจะเบื่อข่าวนี้นะฮะแต่ไม่ได้นะฮะคนประเภทนี้
มันต้องตามนะ
คนประเภทนี้จะอยู่ในสังคมไทยไม่ได้นะฮะเพราะว่าเป็นคนที่พูดจาแล้วมันแปลกๆนะฮะหลายคน
ค่ะ
เวลาพูดอะไรแล้วหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันอย่างนั้นเฮ้ยทำไมมันอย่างนี้
อืม
คนเราถ้าแน่จริงเนี่ยมันต้องนั่งแถลงข่าวแบบบ๊วยเชษฐวุฒิ
อ่ามันเลยจะได้จบไปเลย
แล้วเทให้เห็น
อืมอืมอืม
แล้วถามมาเลย
ค่ะ
จะได้ตอบเลย
อืม
อันนี้ไม่ มึงคุยกับใครใน Facebook มึงจำคัดไปสองร้อยครั้งอะ
นั่งนับคัดแบบว่าต่อวิได้เลยอ่ะ
อวตารเนี่ยไม่จำคัดนักกับมึงอะ
<laughs> เยอะมาก
เออ น่ากลัว
จนเขาไปแซวกันโอ้มันดูงึกงึกงักงักมากเลยอ่ะ
ผมผมรู้สึกเสียใจคือพยายามทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร
อ๋อ
แต่คนไทยไม่โง่พี่บอกแล้วคนไทยเขาเจ็บประจำ
อืม
โอเคใช่คนไทยลืมง่ายแต่คนไทยเจ็บแล้วจำแล้วจำจนโดนตายด้วยคนไทยอ่ะ
รอบหน้าก็คงไม่บริจาคแล้วล่ะ
มีเงินอย่างเดียวโอนไม่ได้นะให้ฌอน ฌอนรักทุกคน
ค่ะแม่ให้ความรักเหลือล้นดีเนาะ
เออมีเงินอย่างเดียวโอนให้ฌอนไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องมีจิตศรัทธาด้วย
อ๋อ
ทุกคนต้องมีจิตศรัทธาสำหรับตัวผม
ค่ะ
ผมอยู่ที่วอนัสไฮสคูลเป็นนักเรียนเอเชียผมดำคนเดียว
ค่ะ คนเดียวเลย
แต่เพื่อนบอกว่าเอเชียอยู่เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ <laughs> อาจจะเป็นโลกคู่ขนานนะคะ
วอนัสไฮสคูลหรือต้นวอนัส
อาจจะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนก็ได้นะแม่
คือน่ากลัว
ค่ะ
เริ่มกลัวแล้วอ่ะ
อืม
ผู้ชายหล่อน่ากลัว
จริงเหรอ
เออ
งั้นสนใจมาสคาร่าไหมล่ะแม่
ไม่ไม่มัสคามัสคาร่ามันก็โอ้มัสมัสคาร่ามันก็เสียท่าแม่มณีไปแล้วไง ห้าหมื่น
เรียบร้อย
มัสคาร่ามันเสียท่าแม่มณีไปห้าหมื่นแล้วอ่ะ
ถ้ามาเสียให้ฌอนอีกเหรอแม่โอ้โห
โอ้มีเงินอย่างเดียวเสียไม่ได้นะอีมาร์ท
มาร์คต้องทำไมคะแม่
ต้องโง่ด้วย <laughs> มึงเสียให้แม่มณีไปห้าหมื่นอ่ะ มึงยังไม่ได้คืนเลยอ่ะ
เออ
แล้วมาเสียบริจาคอันนี้อีกอะที่คนสงสัยอีกอ่ะ
ก็หนักแล้วนะเออ
เอ อแม่จะต้มหญ้าฟ่อนให้มาร์ทกิน
โอ้ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย
เป็นหญ้าฟ่อนบำรุงกินแทนข้าวนะคะ
ค่ะ
มาร์ทแล้วไม่ใช่อีมาร์ทบริจาคไปแล้วนะ บริจาคให้ฌอนบ้างหรือเปล่า ยังใช่ไหมแล้วเห็นคิด
แต่แม่ของคุณเปลี่ยนข่าวต่อไปได้แล้ว
อะไรนะ
เวลาจะหมด
เวลาจะหมดแล้วเหรอเอามามามาต่อมานะดี้นิติพงษ์นะด่าแสบถึงซวงนะด่าลิงดราม่าลิงไทยเก็บมะพร้าวสอนให้รู้ว่าฝรั่งโง่ทีไรคนไทยต้องเดือดร้อนทุกที
อ่ะมันเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะคะเพราะว่ามีห้างบางแห่งในอังกฤษเนี่ยเขาแบนกะทิไทยแล้วก็ผลิตภัณฑ์มะพร้าวจากไทย
ดี ดีเขาไม่แบนกระเทยไทยนะแบนกะทิก่อน
กะทิพอค่ะแม่เพราะเขาเนี่ยรับไม่ได้ที่เมืองไทยประเทศไทยเนี่ยใช้ลิงในการเก็บมะพร้าว
เออค่ะ โอ้ตายห่าแล้ว
เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
เหรอคะ
ก็งงเหมือนกันแต่ว่าปลัดพาณิชย์เขาก็ออกมายืนยันว่าคนไทยเนี่ยเขาใช้ลิงเก็บมะพร้าวมันไม่ได้เป็นการทารุณสัตว์ตามที่พีต้าเขากล่าวเอาไว้เลยกำลังเตรียมจะเชิญทูตต่างประเทศเนี่ยให้มาดูเลยวิธีการเก็บมะพร้าวเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยนะคะให้กับทูตพาณิชย์ทำความเข้าใจก่อนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือประเทศไทยเวลาเขาจะฝึกลิงทีเขาก็ต้องมีโรงเรียนเพราะฉะนั้นเจ้าของโรงเรียนฝึกลิงเนี่ยเขาก็ท้าเลย
เอาเอาเอา เอาฝรั่งที่แบนมาฝึกสิ
อุ้ยมาฝึกให้เหมือนกับลิงเนี่ยเหรอ
เออมาฝึกสิ คือไม่เข้าใจมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะโอเคมันอาจจะมีบ้างที่ว่าลิงได้รับการบาดเจ็บแล้วว่าลิงดื้อลิงอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้าง
ใช่
แต่ถ้าเกิดมองในทางกลับกันในฐานะคนไทยที่มองฝรั่งเนี่ยฝรั่งดั้งขอเนี่ย
อืม ค่ะ
ห่านน่ะ ยัดอาหารให้ห่านกินน่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่อาหารเขาไม่ได้อยากจะกินเขาก็กินตามที่กระเพาะเขาต้องการใช่ไหม
อ่าอ่า
ยัดให้กินยัดให้กินแล้วใช้เครื่องจกเข้าไปในปากยัดให้อาหารกินกินกินแล้วหยิบห่านเข้ามาอย่างเงี้ย
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยอย่างนั้นมันทารุณจริงๆ
เออกูว่าหนักกว่าลิงอีกนะ
เออหนักกว่า
แล้วเพื่อให้ตับห่านมันใหญ่ไง
อ่า
แล้วก็ แล้วก็ฆ่าห่านแล้วก็เอาตับไปขายในราคาที่แพง
อ๋ออ๋อ เออเออ
นมวัว นมวัว ฉีดฉีดอะไรนะฉีดเชื้อเข้าไปเพื่อให้เขามีนมแล้วก็รีดนมเขาจนแห้ง
เร่งเงี้ยเหรอแม่เร่ง อ้าตายแล้ว
แล้วก็พอเขามีลูกออกปั๊บเอาลูกเขาออกถ้าลูกเขาไม่แข็งแรงก็ฆ่าลูกเขาทิ้ง
โอ
แล้วก็ฉีด้เชื้อเข้าไปใหม่อีกให้เขามีนมอีก
แบบเนี้ยทารุณ
ชีวิตเขาเป็นวงจรอย่างนั้นหนักกว่าลิงบ้านกูร้อยเท่า
แต่ลิงนี่เขาเลี้ยงดีนะบ้านเราอ่ะเลี้ยงดีด้วย
แต่ หนักกว่าลิงบ้านเราร้อยเท่าไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไร
ค่ะ แต่ของเราเป็นไร
เออขึ้นต้นมะพร้าวผิดอีห่าแม่ง
ไม่ไม่คิดดูถ้าเอาคนไปปีนอะเก็บทุกต้นร้อยกว่าต้นเนี่ย
เขาใช้เครื่องเป็นอุตสาหกรรมลิงมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเขาโชว์ให้นักท่องเที่ยวดูเอ
ไม่ไหวเออ อืม อ๋อ
อ
เออ
ลิงมันจะมาเก็บทุกวันก็ไม่ไหวหรอกแต่ถามว่ามันมีไหมมันมีแต่มันเป็นส่วนน้อยถ้าเทียบกับฝรั่งอ่ะมันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่
อืม
นมอ่ะนมวัว
ค่ะ
เออฉีดเชื้อเข้าไปอ่ะ
หนักอ่ะ นุ้ยสงสาร
เร่งให้มันมีน้ำนมอ่ะแล้วพอก็มันมีลูกออกมาปั๊บก็เอาลูกมันออกมาเลยถ้าลูกมันไม่แข็งแรงก็ฆ่าเลย
โอ้ยตายแล้วอันนั้นก็หนักอ่ะหนักเลยอ่ะ
เออ นะที่กับลิงดัดจริตกันเนาะมีเพื่อนแม่คนหนึ่งชื่อป้าเด
เออ ค่ะ
ที่ฉันเปิดเล่นอักโกโก้เปิดขวดด้วยฝาอะไรฝาเบียร์น่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ฉันเปิดไม่เห็นพีต้ามาเรียกร้องเลย <laughs>
<laughs>
ฉันเปิดมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีไม่เห็นหน่วยมีหน่วยงานฝรั่งมาเรียกร้องเลยว่า
ค่ะ ไม่เห็นเห็นใจฉันเลย
เห็นมีเวลาเวลาเปิดได้เนี่ยพวกฝรั่งตบมือตลอด
<laughs> นี่แหละพี่ดีเขาก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นนี่แหละค่ะ
นี่แหละฮะก็เอากันไหนที่ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันนะคนไทยนะฮะเห็นแล้วก็ปวดหัวกับพวกฝรั่งบางคนนะฮะ
อืม
ลูกสาวมาแล้วคุณแจซอนนะเผยข่าวดีคลอดลูกคนที่สองแล้วน้องรันเวย์
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะคือคุณกุญแจซอนเนี่ยก็ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่นะคะ
สามีเขาเป็นลาล่ามูฟเหรอ ชุดเหมือนไอเนี้ยคนขับลาล่ามูฟเลย
<laughs> แม่แซวแรงมาก
เป็นนักบินดิน้องน้องน้องสามีน้องคุณแจซอนแต่งเหมือนแต่งเหมือนลาล่ามูฟตกใจหมด
อ่า <laughs> แล้วก็
เออ
แม่ก็ชวนหนูคิดเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุณกุญแจซอนเราก็ขอพักงานในวงการบันเทิงมาทุ่มเทให้เวลากับลูกชายคนโตนะคะอย่างน้องเทคออฟแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้เลยคุณกุญแจซอนออกมาประกาศข่าวดีค่ะว่าคลอดลูกสาวคนที่สองแล้วเรียบร้อยเนี่ยแม่
เออ เหมือนไหมล่ะ เออ
นะคะเขาก็บอกว่าได้มีการโพสต์ภาพนะคะที่ลูกชายคนโตน้องเทคออฟกำลังจับมือน้องสาวนะคะพร้อมข้อความว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเราเด็กหญิงดาราเลิศพัฒนาไทยหรือว่าน้องรันเวย์นะคะซึ่งพี่เทคออฟเนี่ยก็จะเห่อเห่อน้องหน่อยเป็นพ่อแม่ลูกสองกันแล้ว
อืม อ่า อ่าดีใจด้วยนะลูกนะอ่าเลี้ยงให้ดีๆนะลูกนะอ่ะแล้วก็เรื่องในอดีตผ่านไปก็ก็ให้มันลืมๆไปนะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเอาลูกเอาหลานไปให้คุณตาคุณยายดูก็เดี๋ยวคงจะดีขึ้นนะฮะขอให้มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ็น ซี โอ ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรสุดคุ้มเลยค่ะปกติหนึ่งกระปุกราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหรือถ้าวันนี้คุณรับ เอ็น ซี โอ ไปเลยสองกระปุกค่ะแถมให้เลยอีกหนึ่งกระปุกเป็นครีมกันแดดนะคะซื้อสองแถมหนึ่งในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะอะไรเนี่ยอ่าอะไรอ่ะพี่เอสุภชัยถูกแอบอ้างนะปลอม Facebook นะก็บอกไม่ได้เล่นมาเจ็ดปีแล้วนะฮะรายละเอียดเป็นการติดตามช่วงนี้พักสักครู่นึงก่อนครับ
อืม ค่ะ